กาลครั้งหนึ่งนานแล้ว ยังมีสมัยนั้นยังมีเทวดา ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังมีของวิเศษมากมายนะ
ก็มีเบอร์
อ่ะมันมีเทวดาอยู่องค์หนึ่งเรียกว่า เป็นเทพธิดา เทพธิดาพยัญชนะไทยเทพธิดาพยัญชนะไทยจะเปลี่ยนไป 44 รอบ 44 ครั้ง 44 ร่าง มี 44 ร่าง พยัญชนะไทย เทพธิดาองค์นี้จะมี 44 ร่างจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่อุณหภูมิภูมิอากาศแล้วแต่สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งพยัญชนะนี้มีเปลี่ยนเป็นบางวันก็เปลี่ยนเป็นกอไก่ บางวันก็เปลี่ยนเป็นขอไข่ บางวันก็เปลี่ยนเป็นหอหีบก็แล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์
แล้วก็มีเมื่อกี้เป็นเทพธิดาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีเทพบุตรเทวดาองค์หนึ่งเป็นเทวดารูปงาม ที่มีรูปร่าง แบบนี้
สระโอ
มีรูปร่างแบบนี้
สระโอสระโอ
เรียกว่าเทวดาสระโอ
อ๋อนี่เรามาเรียนสระโอใช่ไหม
เรียกว่าเทวดาสระโอวันหนึ่ง เทพธิดาพยัญชนะไทย กับเทพไม่ใช่เทพกับอะไรนะเทวดาสระโอก็เกิดไปปิ๊ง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 กันที่บนสวรรค์ ก็เลยผิดกฎสวรรค์บนสวรรค์ห้ามมีใครมาปิ๊งปิ๊งปิ๊งกัน ก็เลยโดนพระอินทร์ลงโทษสาปให้มาอยู่ที่ลงมาอยู่ยังโลกมนุษย์ ทั้งสององค์ก็เลย ลงมาอยู่ที่โลกมนุษย์ เมื่อลงมาอยู่ที่โลกมนุษย์ก็เกิดใหม่ทำให้สองคนนี้ไม่รู้จักกันอีกต่อไป แต่บังเอิญว่าสองคนนี้ลงมาอยู่บนเกาะเดียวกันระหว่างที่ใช้ชีวิตกันไปคนละฝั่งเกาะ อยู่มาวันหนึ่งทั้งสองคนนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมาเจอกัน ไม่ได้เป็นผู้หญิงกับผู้เทวดาผู้หญิงกับเทวดาผู้ชายแล้วนะลงมาเป็นเทวดาผู้ชายทั้งคู่ทั้งสองเลยสาบานเป็นพี่น้องกันไปไหนไปด้วยกันทำกิจกรรม วยกัน
หาป้า
ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะไปเรื่อยๆ ให้หมดไปวันวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เทพอะไรนะเทวดาสระโอะเทวดาสระโอะก็เกิดเบื่อขึ้นมาไม่อยากจะอยู่เกาะที่ใช้ชีวิตไปวันๆแล้ว อยากจะมีอะไรตื่นเต้นบ้างในชีวิตประจำวัน ก็เลยชวนพยัญชนะไทย ออกไปผจญภัยในโลกกว้าง ไปดูว่านอกจากเกาะนี้แล้วมันยังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้อีกบ้างในโลกใบนี้โลกที่เรียกว่าโลกมนุษย์ ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันสร้างแพไม้ไผ่ออกมาลำหนึ่ง ที่นั่งได้สองคน และแพไม้ไผ่ที่นั่งได้สองคนมันอะตรงไหนเนี่ย มันมีอะไรสงสัย
มันทำมาจากไม้ไผ่
ทำจากไม้ไผ่เคยเห็นไหมแพไม้ไผ่ที่มันเป็นท่อนๆไอ้นี่กันอยู่อย่างเงี้ยติดกันอยู่อย่างเงี้ย
เห็นอ๋อ
เนี่ย
ก็แบบนั้น
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนพายปื๊ดปื๊ดปื๊ดพายพายแล้วก็มีไม้พายค้ำๆไปตรงนี้ลงในน้ำ
เหมือน
อีกคนนึงก็นั่งบนหัวเรือตรงนี้
โอ้ที่มันสร้างขี้หมู
ประมาณนี้ ทั้งสองก็ล่องตกลงทำแพเสร็จก็ล่องเรือตาม ในมหาสมุทรเพราะเมื่อกี้อยู่เกาะใช่ไหมต้องไปในมหาสมุทร
เหมือนก็
แต่ความจริงแพแบบนี้ลงมหาสมุทรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไอ้นี่เนื่องจากมีอิทธิฤทธิ์มีเทวดาอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
น้ำก็ตาย น้ำก็ตาย
เออ <laughs> ใช่ ถ้าเป็นปกติใช่ไหมมันไม่ได้นะแต่ว่าเมื่อมันเป็นเรื่องราวในจินตนาการมันเป็นไปได้หมดนะคะจินตนาการสำคัญกว่าความจริงเพราะจินตนาการอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแพนี้ไปล่องในมหาสมุทรได้ไหมได้ไม่ได้
ไม่ได้
ได้สิในจินตนาการต้องได้ เออแต่ในความเป็นจริงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
น้ำสัตว์ตาย
เออ แต่ถ้าในจินตนาการอะไรก็เกิดขึ้นได้สมมติมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเป็นจินตนาการไงเออเป็นนิทานทั้งสองก็เลยลงแพล่องทอไปในมหาสมุทร
พ่อคืออะไร
จนกระทั่งเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนกระทั่งไปเจอเกาะเกาะหนึ่งออกจากเกาะหนึ่งเอ้ามันยังมีอีกเกาะหนึ่งทั้งสองก็เลยตกลงกันว่าจะลงไปสำรวจเกาะใหม่เกาะนี้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรแตกต่างจาก
ไอ
แตกต่างจากอะไรนะเกาะเดิมไหม ทั้งสองก็เลยลงจอดแพไว้ที่ชายหาด แพนี้ต้องเอาอะไรผูกไว้ไหม
ผูกเชือก
ทำไมต้องเอาผูกไว้อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหลไปตามน้ำ
ต้องผูกไว้นะผูกไว้ก่อนผูกกับต้นอะไรดี
ต้นมะพร้าว
ผูกทำไมต้องผูกกับต้นมะพร้าว
เพราะว่าที่เกาะมีต้นมะพร้าว
เพราะหน้าชายหาดมันมีต้นมะพร้าวโอเคผูกกับต้นมะพร้าว เสร็จแล้วทั้งสองก็เลยลงจาก แพ ไป
สำ
รวจบนเกาะถูกต้องดีมากที่ช่วยครูต่อ เสร็จแล้วเดินไปเอ๊ะมันเจอลูกมะพร้าวกินลูกมะพร้าวแล้วก็ไปเจอก็ไม่มีอะไรแตกต่างก็เดินไปก็เจอ อะไรดิ
เสือโคร่ง
ฮะ
ลิง
เสือ
เจอลิงทำไมต้องเจอลิง
เพราะว่าลิงปีนต้นไม้
เพราะลิงปีนต้นไม้ อยู่บนเกาะเจอลิงทักทายลิงจนกระทั่งเดินเล่นไปเรื่อยๆในป่าก็ได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสองสองเฮ้ยมีใครเดือดร้อนไหมอยากให้ช่วยหรือเปล่าวะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ต้องมาคุณอยู่เด็ก
อันนี้ก็เฮ้ยลองไปดูหน่อยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นทั้งสองก็เลยชวนกันไปดู เดินไปเสียงก็ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เรื่อยๆเรื่อยๆ
ใครอะตกลงใคร
จนกระทั่งไปเจอเอ้ามี กวางเผือกตัวหนึ่งอยู่ใน หลุม
นี่แหละพระ
ตกหลุมไปขึ้นเองไม่ได้ก็เลยร้องให้คนช่วย ทั้งสระอะและสระโอ
ไม่พยัญชนะ
ก็เลยเอาใช่แล้ว
กอไก่
สระโอ
พยัญชนะกับสระโอก็เลยช่วย กวางเผือกขึ้นมา กวางเผือกก็เลยขอบคุณพยัญชนะไทยกับสระ โอ นะ พยัญชนะต้นกับสระโอนั่นแหละ
ไม่พยัญชนะอะไรก็ได้
ว่าอะไร
ไปไหนนะเมื่อกี้
ไปช่วยกวางเผือก
ช่วยกวางเผือกขึ้นมาแล้วกวางเผือกก็เลยซึ้งใน บุญคุณเพราะว่าเป็นไงคะคนอื่นช่วยเหลือเราต้องรู้จักบุญคุณ กวางเผือกตัวนี้จริงๆแล้วเป็นเทวดาที่ แปลงร่าง ลงมาเพื่อทดสอบจิตใจ พยัญชนะกับสระโอนั่นเอง ก็เลยให้พร สระโอ ให้พรสระโอ หนึ่งข้อ เพราะว่าอะไรที่ให้พรสระโอ เพราะว่า
สระมีน้ำใจ
สระโอมีน้ำใจสระโอมีบุญคุณ ก็ให้พรหนึ่งข้อกับสระโอ และให้พรหนึ่งข้ กับ
พยัญชนะไทย
พยัญชนะ
ชนะ
ไทยโดย
ไทย
สระโอะให้พรว่าสามารถหายตัว
ไป
ไปได้
ได้
สามารถหายตัว
ไป
ได้
ได้
ส่วน พยัญชนะไทย
อยากกลับไปเป็นจังหวัดไหมอะ
ก็ ให้พร ให้พรอะไรดี ให้พรอะไรกับพยัญชนะไทยดี ให้พรอะไรดี
ให้โชคดี
ให้พรพยัญชนะไทยว่า ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้พยัญชนะไทยนี้กลายเป็นพยัญชนะต้น ที่
สวย
อยู่ ก่อน คำที่อยู่ตรงหน้าเกาะที่อยู่อะไรวะที่อยู่ข้างหน้า
ที่อยู่กบข้างหน้าคำเสอ
คำเสม อ ทั้งสองก็ขอบคุณกวางเผือกที่ให้พรอีกครั้งหนึ่ง
กวางเผือกคือใคร
กวางเผือก
นะ
กวางเผือกคือกวางสีขาวไงกวางเผือก
อ๋อ
หลังจากทั้งสองฝ่าย
เนี่ยฟัง
ขอบคุณกันแล้วตอบแทนบุญคุณกันแล้ว ก็แยกย้ายกันไปผจญภัยต่อ
ไป ต่อ
พยัญชนะ
สา
กับสระ
สระโอ
โอ ก็สำรวจเกาะใหม่แล้วก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นอีกแล้วก็เลย ตกลงกันว่าอ่ะเราเดินทางต่อกันเถอะ แล้วทั้งคู่ก็มาขึ้นแพ
แ
อีกครั้งหนึ่งแล้วระหว่างที่พายเรือไปในมหาสมุทรนั่นเอง ก็บังเอิ
เจอ
เจอกับปลาฉลาม
ญไปเจอ
ปลา
กับ
เวนเหรอ
อะไรดี
กับลา
ปลาฉลาม
กับบุคคลหนึ่ง ที่มีชื่อว่า ตัวสะกด
หุ้ย ตัว
ก็ไปเจอกับตัวสะกดที่กำลังจะจมน้ำกำลังจะจมน้ำแล้วนั่นเอง
สะกด
อ่ะทั้งสองก็เลยบอกว่าเฮ้ยยังไงต้องช่วยตัวสะกดนะแต่เอ๊ะแพเราอ่ะมันนั่งได้กี่คน
สอง
แพเรามันนั่งได้สองคนเอ้าทำยังไงดีถ้าช่วยตัวสะกดขึ้นมา เจ้า ถ้าช่วยตัวสะกดขึ้นมาแล้วอีกคนนึงจะทำอย่างไร ต้องมีคนเสียสละแล้ว เพราะว่ามันนั่งสามคนไม่ได้แค่นี้
เมื่อ
มันนั่งได้แค่
ทำไม
สองคน
สองคนอ้าวทั้งสองก็เลยสละอกก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเรามีอะไรนะ
สามคน
พร เรื่องอะไรนะ หาย
หายตัว
ตัวได้นี่นะเราหายตัวได้นี่นะเพราะว่าเราขอพรจากเทวดากวางเผือกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
สระโอะก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้น พยัญชนะต้นเธอช่วยตัวสะกดขึ้นมานะ เธอช่วยตัวสะกดขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะหายตัวหายไปเอง พยัญชนะต้นก็เลยอ้าวโอเคอย่างนั้นได้พยัญชนะต้นก็เลย
หายตัว
ช่วยตัวสะกดขึ้น
ขึ้นมา
มาแล้วพยัญชนะต้น
ชนะต้น
ก็หาย
ตัว
ตัว แต่ทั้งสองคนนี้ก็ยังระลึกถึงสระโอะที่หายตัว
ไป
ไป เพราะว่าช่วยตัวเองทุกครั้งที่พูดถึงพยัญชนะต้นและตัวสะกดก็เลยยังระลึกถึงสระโอะอยู่เสมอ
แล้วเขาหายไปไหน
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อไหร่ที่เราเห็นตัวสะกด มีสระโอะ และพยัญชนะต้นออกพูดผิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นพยัญชนะต้น ตามมาด้วยตัวสะกดอยู่ใกล้กันแสดงว่ามีอะไรอยู่ด้วยเสมอ สระอะไร
โอ
โอ้
มีสระโอะอยู่ด้วยเสมอ
มือ
และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีพยัญชนะต้นและตัวสะกด สระโอะเดี๋ยวจำเป็นต้องมีตัวสะกด สระโอะก็จะทำไมเสมอคะ
หายไป
สระโอะก็จะหายไปเสมอ จึงเป็นที่มาของคำที่ประสมด้วยสระ
โอ
โอะแล้วมีตัวสะกดสระโอะจะทำไมคะ
หายไป
ลดรูปหายไป ยังคงมีแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดอยู่ติดกันหรืออยู่บนเรือลำเดียวกันนั่น
เดียวกันนั่น
เองจึงเป็นที่มาว่าสระโอะเมื่อมีตัวสะกดสระโอะจะลดรูปหาย
ไป
ไป ยังคงเหลือแค่ พยัญชนะต้นกับตัวสะกดแต่เวลาอ่านอ่านว่าอะไร
กอ
กอโอด
ด
กด
กด
นั่นเอง นี่คือที่มาของสระ
โอ
โอลด
ลู
รูป
กกด
เข้าใจไหม
ไม่
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วมาลองฝึกอ่านสระโอเปลี่ยนลดรูปกันหน่อย
เฮ้ย
อ่ะวันนี้มากับพี่
ตัวใหม่
วันนี้มากับพี่ปรากฏ